ครับสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับมีดกระทิงเบิกไพรนะฮะเป็นชุด limited นะครับอันนี้เป็นมีด limited เบอร์สามนะครับ เราก็จะตอก L นะฮะสามไว้นะครับ ก็เป็นมีดใบห้านิ้วนะฮะงานตีร้อนจากเหล็กโบลอนนะฮะตอกลายวายุมีโลโก้กระทิงเบิกไพร นะฮะด้ามเขาเก้งนี่ก็ ลูกค้าส่งเขามาให้นะครับ นะฮะเราก็เข้าปอกกันลายไทยนะฮะแกะลายไทยตรงนี้อีกนิดหน่อยที่เขา เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ นะฮะฝักก็จะเป็นไม้พยุงนะครับ แล้วก็ฝังคุดลงไป นะฮะแต่ฝังไม่หมดนะฮะฝังแค่ประมาณครึ่งปีก แล้วก็แกะลายไทยเพิ่มเติม นะครับ แกะลายไทยเพิ่มเติมนะฮะเพิ่มความสวยงาม นะฮะ รัดหวายนะครับถักเปีย นะฮะงานสวยนะครับ ชุดนี้ทำได้ไม่กี่เล่มนะครับก็คือถ้าปลายเขา ที่ผมมีอยู่เนี่ย เหลืออีกแค่ไม่กี่ด้ามนะฮะ หมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับน่าจะได้เต็มที่ก็ประมาณสัก สิบสองเล่มนะครับชุด limited ชุดนี้นะครับ ก็คือด้ามเขาหมดก็คือหมดนะฮะ ก็จะทำแค่สิบสองเล่มนะครับ อ่าเป็น limited เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบสองนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นเล่มที่สามนะครับ ใครสนใจทักมานะครับ นะฮะยังยังจองได้นะครับเปิดจองนะครับยังจองได้นะครับ โอเคครับผม สนใจโทรมาครับศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า สี่ สี่ อ่ามีด limited กระทิงเบิกไพรนะครับลายวายุ นะครับ โอเคครับ